ณ โอกาสนี้ ขอน้อมนำเสนอ พระเอกผู้นำผู้พี่ค่ะ พระเอกรุ่งฟ้าบารมี วันนี้ขอเคียงคู่มากับนางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรขอเสียงปรบมือ
ลองเปิดใจคบก่อนเถิดนาพระเอกรุ่งฟ้า อยากมาเป็นแฟน แอบรักแก้มหนูน้องนางเนื้อแน่น ให้พี่เป็นแฟน คงแสนสุขใจ
คิดก่อนนะ
พระเอกคนนี้บ้านบารมีไม่ดีเชื่อได้ ให้เจ้าจับจองเจ้าของหัวใจ สุขสดใส ช่างงามและมีค่า
อยากเปิดใจ รักพี่สักครั้ง ถ้าหากพี่ยัง ไม่มีคู่ครอง เวลาจ้องแค่เพียงแอบมอง
ขอเสียงดัง
มันก็ได้ปอง พระเอกคนนี้ เขารู้สึกดี ไม่ธรรมดา อีกใจก็กลัวอีกใจก็กล้า บุพเพนำพาสองเรา สัมพันธ์
น้องเอ๋ยฟังพี่เฉลยไม่เคยรักใคร
จริงนะ
เจ้าเป็นคนเดียวที่พี่มอบให้
ไม่เชื่อหรอก
แม้ตัวอยู่ไกลแต่ใจใกล้ กัน ให้พี่ในหอ ได้ดมได้ลองสุขใจทุกวันสองเราสุขสมรื่นรมสุขสันต์ จะไม่มีวันให้น้องช้ำชอก
แหม อยากเปิดใจ รักพี่รุ่งฟ้า ขออยู่บ้านบารมีเรื่อยไป แปรพรหมลิขิตไม่คิดมีใคร ถ้าพี่มีใจ น้องไม่ ลอง
เราจะสุขสมพี่ขอให้ชื่นชมมีมีช้ำชอบ
จริงนะ
พี่พูดเรื่องจริงไม่มีปลิ้นปลอกพี่แค่อยากบอกรักนุ่นหมดใจ
นี่คือพระเอกสกุลหุ่นดาราและนางเอกขวัญใจมหาชนค่ะ วันนี้เปลี่ยนคู่ใหม่ขอเสียงอีกครั้งจ้าเอา
อยากเปิดใจ รักพี่รุ่งฟ้า ขออยู่บ้านบารมีเรื่อยไป เป็นพรหมลิขิตไม่คิดมีใคร ถ้าพี่เปิดใจ น้องไม่ลวงหลอ
เจ้า
ก
จะสุขสมพี่ขอให้ชื่นชม ไม่มีช้ำชอบ
แล้วแต่
พี่พูดเรื่องจริงไม่มีปลิ้นปลอก พี่แค่อยากบอกรักนุ่นหมดใจ นั่งก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ
และพบกับดาวตลกน้องเติ้ลนอและคุณสีฟ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะ
จ้า
วันนี้ใส่ชุดเดรสซะด้วย
เหรอ ต้องใส่แล้ว
ทำไมอ่ะ
หัวหน้าบอกจะเพิ่มตังค์ให้ห้าสิบบาท
หมดเลย
ตอนแรกมาดูสถานที่ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ อันดับแรกเลยครับพูดจาใดไม่สุภาพต้องขอกราบขมาอภัย ถ้าเกิดว่าท่านที่ยืนอยู่เมื่อยอยากหาที่นั่งต้นไม้เรายังว่างนะฮะ ปีนขึ้นไปรอก่อนได้บนยอด แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆที่มากันจากหลายสถานที่ทั้งรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี มานั่งกันเยอะขนาดนี้ไม่มีบ้านอยู่กันแล้วครับ
เขามาดูลิเก
เออดีแล้วล่ะแหมตั้งแต่ ตั้งแต่ว่าเรามีชื่อมีเสียงไปชีวิตยากขึ้น
ทำไมคะ
ตอนกูไม่ดังกูหนีไฟแนนซ์ได้หกเจ็ดเดือน
แล้วพอดัง
ตามกูยันบ้าน
คนรู้จักเยอะ
ตอนนี้สโลแกนกูมีสโลแกนแล้ว
สโลแกนว่า
ความดังไม่คงที่แต่นี่กูคงเดิม
แหม
มีชื่อเสียงแต่ไม่ค่อยมีทรัพย์สินเท่าไหร่ เราเกี่ยวกันบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณในด้อมที่มาด้วย ตอนนี้ด้อมๆมองๆตรงไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นนางเอกพระเอกเขาเกี่ยวกันไหม
เห็นสิคะ
โอ้โห นี่ใครก็ช่างสรรหาเอาเสื่อมาติดให้มึงเลยแนท
รางวัล
ฮะ ไอ้ห่าวทำผ้าปูไอ้นี่เลยผ้าทำครัวเลย
ขอบคุณรางวัลนะครับจากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เออตอนติดมึงอะสวยดี ตอนแก่ได้ตาเหลือกนะ
นะ ไม่ใช่นี่คือที่ได้รางวัลเยอะเนี่ยรู้ไหมเอาตังค์ไปทำอะไร
ทำอะไรอะ
เอาไปขอนุ่นมาอยู่ด้วย
จริงเหรอ
จริงครับ
อุ้ยไม่พอหรอก ต้องสี่ห้าหมื่นล้าน
สวัสดีแม่นำด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ มาเรื่อยๆเลยครับ มาเรื่อยๆเลยครับ มามาได้ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณเจ้าของรางวัลใจทุกท่านนะคะ
เติ้ลได้เป็นพ่อป่าเลยเหรอ
ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนพี่ขอบขอบคุณมากนะที่ที่ให้ผมทำไม ที่ที่นี่ไม่มีพระอยู่พระผมเห็นผมโดนจับแล้วเนี่ย นึกว่าพี่เขาไปขโมยวัดไหนมาให้ขอบคุณมากครับโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ นะแม่นะแม่หน่องขอบคุณมากโอ้ขอบคุณมากครับ เห็นไหม ด้อมคนอื่นอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาส
เออ
ด้อมกูมาเจอกันเพราะวิบากกรรมล้วนๆขอบคุณมากนะครับ
แหม่กูนั่งนักเลงกับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
พอดีว่าในด้อมไม่ค่อยคุยกันก็เลยพูดว่าเหมือนสถานปฏิบัติธรรม เขาก็เลยทำมาให้ มึงคิดดูขนาดงานนี้เพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่ยังมีพระป่ากูงานหน้าไปซื้อโบสถ์ให้กูเลย อ่ะไหนๆก็
นรกเข้าไปครึ่งขาแล้วนะมึงเนี่ยลงมาแบ่งผ้าป่าแล้ว
ไหนๆก็เอ่อให้รางวัลมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะให้พรรับบุญรับพรนะครับพนมมือพร้อมกันนะ
เดี๋ยวก่อน พี่ฟ้ากับน้องเติ้ลรับรางวัล
โอ้ยรับรางวัลก่อนค่ะรับรางวัลก่อนค่ะขอเวลารับรางวัลสักครู่นะคะ
ป้าอ๋อป้าโนป้าผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่ฝากด้วยนะครับอันนี้ก็มีน้ำใจแม่น้ำหนึ่งอุตส่าห์เอ่อให้ปี่พาทย์เรามาใส่ข้อมือ เออปีเสีย
ปีเสีย
ปีเสียปีเสียขอโทษจ้ะ
พาดบ้านมึงสิ
ขอบคุณมากนะครับ ทำไมพระเอกยาวเป็นหางว่าวของกูสั้นเป็นหางหมาเลยวะ เอออ่ะไหนๆก็เอาปากก็ล้มแล้ว
ไอ้เติ้ลกูไม่หารนะกระแป๋งผ้าป่ามึงเนี่ย
อ่ะ ใน ไหนๆก็ให้พระป่ามาแล้วเพราะฉะนั้นรับศีลรับพรนะครับพนมมือพร้อมกันนะครับเดี๋ยวว่าตามนะครับ ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายที่ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดถอดรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอบุญบันดาลให้กับสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสา
สา ธุ
คนอย่างคนอย่างเขาต้องเจอคนอย่างกูเนี่ย อันนี้เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ใครจะทำทำได้นะเดี๋ยวเราลงไปแจกให้ลิเกลงไปแจกไหม อ่ะเดี๋ยว
ถวายวัดไหนก็บอกนะลูกเติ้ล
วัดฟอร์ดกับแมนยูคืนนี้เจอแน่ เยอะขนาดนี้กะหรี่ไม่เหงาพวกเราเว้ย กะหรี่ปั๊บสระบุรีไง เรามาเกี่ยวกันดีกว่า
ได้สิคะ
พี่รู้ว่าพี่จะมาเกี่ยวกับเธอเนี่ยพี่แต่งเพลงไว้
อุ๊ย
ขนมกู พี่ขโมย
ขี้หวงซะอีก
อย่าอย่าเดี๋ยว
เอาที่หาย
อ่ะเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
ได้ค่ะ
เป็นเพลงเพราะๆที่พี่แต่งมาเพื่อเธอเลย
พี่คะ ขอย้ายฝั่งค่ะไม่ถนัด
ค่ะ ไม่ถนัดฝั่งนี้
ทางนี้ก็มองไม่เห็นหนู
เออเหรอ
ค่ะ
รูปร่างไม่น่าเลือกได้มึงอะ เดี๋ยวพี่จะร้องตั้งใจฟังนะ
แต่งให้หนูโดยเฉพาะเลยนะ
เออ พร้อมนะยิ้มหวานๆบุรพารัศมิงพระพุทธคุณนางบุรพารัศมิงพระธรรมเมตังบุรพารัศมิงพระสังฆานังพุทธโล ทำไมอ่ะ
เพลงอะไรอย่าฟังแล้วกูอยากจะเดินจงกรมเหลือเกิน
นี่เธอ
สวยๆอย่างกูมันแต่งเพลงได้แค่นี้เหรอ
ก็ เทิดทูนบูชาไง
ไม่เอา
นี่เธอทาขอบปากหรือทาขอบตูดทำไมเลยปากมาอย่างนั้นอ่ะ
เอาปากเปิดแบบฝรั่งไม่รู้เหรอเออ
อ๋อเหรอ ไม่เอาเพลงนี้
ไม่เอา
งั้นเอาเพลงใหม่
เอาแบบที่เข้ากับ
เข้ากับหนูเลยอ่ะพร้อมนะ
เออ ได้
พี่พบมาจุราชใครคุณค่าจากทีวีสวรรค์ตรวจดูบัญชีคนทำดีให้ไปสวรรค์คนทำชั่วสวรรค์ว่ายังไง
ฮ่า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 มารับไอ้เหี้ยนี่ไปไหน
รับยังไงอ่ะ
มาจุฬามารับกูไง
อ้าวเอาเดี๋ยวจะเกี่ยวขนาดแต่เมื่อกี้เขาร้องไปแล้วพี่ไม่อยากร้องเหมือนเขา
เออ
เราโชว์ดีกว่าพี่รำเป็น
น้องจบนาฏศิลป์มานะคะพี่ขาใช่ค่ะ
จริงเหรอ พี่เนี่ยเจ็ดปีเต็มอยู่ในกรม
กรมอะไรคะ
กรมราชทัณฑ์ เดี๋ยวเราเกี้ยวน้องเคยดูเกี้ยวไอ้นี่ไหม
เป็นอะไร
ขอบคุณสำหรับน้ำเป๊ปซี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่เห็นไหมบอกแล้ว
แหม
อ๋อ อ๋อ กูบอกว่าอยากได้ปีกเหมือนพี่นุ
เออ
เนี่ยได้ปีกไก่มาเป็นไง
อยากได้ปีก เลี้ยจัดให้
คนชอบกูแต่ละคน ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
เอาไว้ถ่ายรูปด้วย
ให้ให้ไก่ถ่ายรูปด้วย พี่ฝากแชร์หลวงปู่คนตาบอดให้ด้วยนะ ให้เขาดูขอบคุณมากครับ ไม่หลับไม่นอนตีสามยังไลฟ์สดนิทานลิเกอยู่ เอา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 
สรรหาจริงๆ
แล้วลำลำเลยดีกว่า ลำเขาเรียกว่าลำหนุมานจับนาง เบญจกาย
ได้ค่ะ
หนูลำได้ไหม
ได้ค่ะโอ้
ละนาดเชิดขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห
หาชมกันได้ยากค่ะดาวตลกที่มีฝีไม้ลายมือมีการไล่รำมันอ่อนช้อยค่ะดูนะคะดูค่ะท่านผู้ชม มันจะรำวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
อีฟ้า นี่พวกเราเลิกตีสามเหรอ ที่ไปทีตั้งป้ามึงทำอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เป็นจะขายก็ต้องเล่นตัวหน่อยไหมล่ะจะไปยืนเฉยได้ยังไงอะ
รูปร่างมึงไม่น่าเล่นตัวไม่มันหมดเวลาเล่นตัวมานานแล้วเอางี้ต่อตัวเลย เดี๋ยวพี่ไปฐานหนูขึ้นที่ต่อตัวเหมือนที่
ได้
โขนก็ทำกันแล้วน่าเชิดไหม
เออ ได้
ไม่ธรรมดาค่ะคู่นี้ไม่ธรรมดาดูการต่อตัวนะคะหาดูได้ยากค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขนตากูหายไปไหนข้างเนี่ย ขนตาอยู่ไหน หายเลยเดี๋ยวมาดิ
ทำไม
เดี๋ยวขนตากูอยู่นี่เนี่ย กูว่าแล้ว มึงคนที่ไหนกินไข่ขนตากูได้เหรอ แล้วไปแปะตรงนั้นขนตากูกูมองไม่เหมือนขนตาเลย
ทำไมอ่ะ
หายมีดหมดเลยขนตากูเนี่ย เอาไหม
เอาไง
เอางี้มึงรำไม่เป็นใช่ไหม
เออ
มึงไปหันมาเดี๋ยวกูรำแทนเองไปทุกมัน
เป็นหันมา โอเคได้
แล้วนะเชิญ
ยังค่ะยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้โห
มึงเชื่อกูยังผัวกูไม่ได้อยากใส่เครื่องเพชรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ที่หายเป้าแตกหมดแล้วเนี่ย เวรกรรม
ไม่ เดี๋ยวคนเขาหาว่าแตกปลอมเขาไม่เห็นหรือเปล่า
ฮะ จะให้ดูเหรอเฮ้ยแตกจริงครับไม่แตก แตก
ไอ้ที่หาย
ฮะ
ถีบไม่เกรงใจพระกูเลย
ไหนมีพระเลยเหรอ
นี่ไง
มึงเอาไว้เถอะพระมึงยังต้องไหว้กูเลย พระมึงต้องศักดิ์สิทธิ์หรอก
ไอ้เลวไอ้ระยำไอ้ต่ำชายชั่วชายสามาน ไอ้ห่าจิก
หืมเฮียใครตดใส่กูเนี่ย เหม็น
เมื่อกี้เขาเล่นไปแล้ว
เอา เข้าเรื่องเลย
ชีวิตของข้าพเจ้าเหมวัต เหมือนกับโชคดี ที่มีบุพเพสันนิวาส เยี่ยงสุรวดีมาเคียงคู่ ขอบคุณนะที่รักผู้ชายอย่างพี่ พี่ให้สัญญาพี่จะรักสุรวดีเพียงคนเดียว
สัญญาแล้ว สุรวดี ก็จะขอปริพักษ์ รักกับพี่เพียงผู้เดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จงเชื่อใจฉัน
อ้าว เสือกมองอะไรไม่เคยผัวเมียเขากินข้าวกันเหรอ ไอ้ห่ากู
แล้วหกใส่พรมกูด้วย
ไอ้หนู มึงแดกข้าวเหนียวทีก้อนเลยเหรอ เฮียถ้าเกิดติดคอกูไม่ทุบนะ
ไปค่ะ คอหนูลึก
แล้วเข้าไปกินข้าวกัน
ฮะ เอา
ถามอะไร
โอเคขอบคุณมาก เหมือนผัวเมียมานั่งจ่ายตลาดแล้วกินข้าวกันอะ
อ้าวไอ้ห่าในเรื่องเป็นผัวเมียก็ต้องกินด้วยกัน
แล้วนอกเรื่องเป็นกันเป็นอะไรไหม
เป็นแม่ลูกอะ
จะได้เมียแก่แล้วมึงอ่ะ
นี่อิสากินให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด
สุรวดี วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราต้องลากันไป สุรวดีจะกลับไปไหนนะ
สุรวดีน่ะถึงเวลาแล้วที่สุรวดีน่ะจะต้องกลับไปยังเมือง
ฮะ
เมืองอะไรอ่ะ
เออจ้ะ
เมืองเมืองไหนจ๊ะ
เออเมือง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 การเมืองการจ้ะ
ไปเมืองกาญ
เมืองการ
เป็นคนเป็นคนเมืองกาญเหรอ
จ้ะ ใช่จ้ะ
ก็เหมือนกันเลยวันนี้พี่เหมวัตก็จะลาสุรวดีกลับไปยังวัง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
วาง
เออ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 หวังมะนาวจ้ะ
วางอะไรจ๊ะ
เพชรบุรีเพชรบุรี
พี่เป็นคนเพชรบุรี
อ๋อ
ก็ให้สัญญากันไว้
เออ
วันนี้วันหน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่จำคำสัญญาได้ไหมหากแม้ข้าพเจ้ากินไหน
สุรวดีกินที่นั่น
ถ้าข้าพเจ้านอนไหน
สุรวดีก็จะนอนที่นั่น
หากแม้ข้าพเจ้าตายที่ใด
สุรวดีคนนี้ ก็จะตายที่นั่นจ้ะ
จ๋าจ้ะ
พี่ตั้นคะ
ว่าไงจ้าบี
ถ้าหากแม้นว่า สุรัตน์วเด่น
ชื่ออะไร
สุรัตน์วเด่น
ชื่อคองพี่เลย
ทำไมคะ
พี่ชื่อธรรมราช
นอนไหน
ที่นอนนั่น
สุรัตน์วเด่นกินไหน
พี่กินที่นั่น
ถ้าสุรัตน์วเด่นตายที่ไหน
ได้คนเดียวเหยเฮีย
รักกันจริงอ่ะ
แต่พี่ตายตามไปไง แต่ไม่มีใครทำศพเธอ
หลงรักเธอเขาแล้ว ไม่ยอดอย่าดี
หวานเจี๊ยบ
จะหวานไปไหนเนี่ย
จะเจอกัน สุขี จะรัก น้องพี่จริงนะ
ถ้าพี่ กินที่ไหน น้องจะกินที่นั่น
ดีจ้ะ
จะอยู่เคียงกัน ชิดไกล ถ้าพี่ ไปนอน ที่ไหน น้องจะไม่หาย เสน่หา
ถ้าตายที่ไหน เราจะตายด้วยกัน รุ่งฟ้ายืนยัน สัญญา
สัญญานะจ๊ะ
แล้วเจอกันนะ
พอแล้ว
พอเหรอ
เจอกันนะ ไป
ถึงแม้มีจิตใจรักแค่ไหนสองคนก็แยกย้ายกันไปค่ะท่านผู้ชม